สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ นี่เนาะพี่ใบกลับมาเพิ่งกลับมาจากห้างเนาะพี่น้องเลยมารีวิวสินค้าให้ดูนะคะเพื่อนนี่เนาะเพิ่งจะมารีวิวที่บ้านเนื่องจากว่าที่ห้างมันถ่ายไม่สะดวกเนาะเพื่อน นี่เนาะว่าได้อะไรมั่งนะคะเพื่อนทั้งหมดนี้ จ่ายเงินไปเมื่อกี้นี่48เหรียญนะคะเพื่อนเฉพาะอาหารนะเฉพาะของที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะเพื่อนมีอย่างแน่เนี่ยพี่น้อง นี่นะคะเพื่อนที่ตั้งปัจจัยไปซื้อก็คือchicken drumstick ตัวนี้นะคะเพื่อนเพิ่นใส่ถุงน้อยให้ด้วยนั่นเพื่อนเนื่องจากว่า น้ำมันจะเยิ้มออกมาเนาะก่อนที่เราจะมาใส่ถุงใหญ่นั่นเพื่อนนี่เนาะ ไก่น่องไก่นะคะน่องไก่พี่น้องนี่เนาะ chicken drumstick นะคะเพื่อน ตอนอันนี้อยู่ที่1กิโลนะคะ1กิโล612กรัมนะคะ ตอนนี้ก็ on special ก็ขายแค่2เหรียญนะคะเพื่อน2เหรียญได้เพื่อน อัน เออ ขายกิโลละ2เหรียญเพื่อนๆแต่ว่าถุงเนี้ยกล่องเนี้ยเพื่อน322เหรียญนะคะ22เซนต์นะคะเพื่อนนี่เนาะ3บาทพี่น้องบอกผิด3บาทนะ3บาท22เซนต์เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนเพราะว่าพี่บายซื้อมาสองอันเนาะสองถุงเนาะเพื่อนเนาะ มันถูกนะคะเพื่อนสองอย่างนี้รวมกันไม่ถึง7เหรียญเลยเพื่อน นี่ก็ผักนะคะ ผักbaby นะคะ baby broccoli นะคะเพื่อนนี่ baby broccoli นะคะ อันมัดละ2เหรียญพี่น้องนี่เนาะงามงามสดสดเนี่ยเพื่อนซื้อมา3กรัมนะคะเพื่อนๆที่อยากจะรีวิววันนี้ก็คือนี่นะคะพี่ใบ ได้นี่มานะคะนี่นะคะ สไบนางพี่น้องสไบนางนะคะเพื่อนๆในห้างนะคะ สไบนางนะคะ นี่อยู่ที่6เหรียญนะคะ6เหรียญ22เซนต์พี่น้อง มันแช่แข็งเนาะเพื่อนสไบนางเดี๋ยวเราจะเอามาต้ม วันหลังนะคะเพื่อน จะยำหรือว่าจะ ต้มแซ่บอะไรก็ว่าไปนะคะเพื่อน แล้วนี่ก็เป็น Family Custard นะคะเพื่อน Family Custard นะซื้อมาให้คุณสานั่นเพื่อนนี่มัน on special นะคะอยู่ที่2เหรียญนะคะเพื่อน และนี่เนาะต้นหอมพี่น้อง Spring onion นะคะ ต้นหอมซื้อมา2กำนี่เพื่อนกำละ2เหรียญพี่น้องกำละ2เหรียญพี่อยากกินส้มผักพี่น้องก็เลยซื้อมานะคะ เราอยากกินอันส้มผักแหมก็เลยอันซื้อมาเนื่องจาก ในสวนเรามีผักแป้นอยู่พี่น้องมันบ่หลายพอคันก็เลยซื้อต้นหอมมาเผื่อนะคะ ก็นี่จะกินนมแบบนี้นะคะ ขวดละ2ลิตรแบบนี้ขวดละ1ลิตรนะคะเพื่อนนี่เนาะอ๋อ2ลิตรนะคะเพื่อน2ลิตรได้ขวดนี้เพื่อน เราซื้อขวดใหญ่ไม่ได้ขวดละ4ลิตรนะซื้อไม่ได้พี่น้องมันเยอะเกินเพื่อนก็ซื้อทีขวดแบบนี้นะคะ จริงๆจะซื้อแบบ Light milk นะเพื่อน ทีนี้มันไม่มีก็เลยได้ full cream มานะเพื่อน full cream สามีไม่อยากเอานะ แต่มันไม่มีนะคะ นี่เป็นน้ำมันหอยตรายำนะเพื่อน ตรายำนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปร้านไทย ไม่ได้ไปซื้อสามแม่ครัว ก็กินแบบนี้แก้ขัดไปก่อนนะคะเพื่อน อันนี้เป็นพิซซ่านะคะ แบบชิ้นเล็กนะ ซื้อไว้ให้คุณสามีเวลาหิวแกก็จะได้กินแบบนี้เพื่อน warm ในไมโครเวฟแค่ 2 second 20 second นะคะเพื่อนเนาะ 20 วินะคะเพื่อนเนาะก็จะกินแบบนี้แก้ขัดเพื่อนเวลาหิวนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากจะมารีวิวให้ดูนั่นเพื่อนว่าไปวันนี้ได้หยังมาแน่พี่น้อง ก็มีเอาเข้าไปในตู้เย็นด้วยอันหนึ่งนะคะเพื่อนและก็มี <coughs> น้ำ soda water สองขวดนั่นเพื่อน ซื้อมาวันนี้นะคะเพื่อน เออ ขอบคุณนะคะ ของเนี่ยเพื่อนหมดไปทั้งหมด 48 เหรียญเพื่อน ได้อะไรมั่ง 48 เหรียญ Australian dollar นะคะเพื่อนนี่เนาะก็เลยมาโชว์ให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ